การทำศัลยกรรมเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันไม่ใช่แค่การขึ้นไปบนเตียงผ่าตัด มันเริ่มแต่นาทีแรกเลยอะโรงพยาบาลเนี่ยคือมันมีกี่ชั้นนะ
สิบเก้าค่ะสิบเก้า
ว้ายแต่แล้ว
มีครบทุกแผนกจนถึง
สิบเก้าชั้นตั้งแต่ต้น
แย่
แผนกฟัน กลายเป็นว่า
เนี้ย
ความคิดมันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าถ้าเรารอมันจนอายุเยอะๆหน้าเหี่ยวมากๆเนี่ยมัน
อืม
แก้ไขยากขึ้น
แก้ไขไม่ได้แล้วที่
พูดถึงกลุ่มอายุนะเอาแบบว่าที่มาถามมามาปรึกษาตัวอะไรที่มัน popular ที่สุด ดิฉันเนี่ยขอสาบานต่อหน้าแอร์ นะคะว่า <laughs> มันไม่ใช่
ต่อหน้าซิลิโคน
จริงอัน <laughs> อันนี้
ต่อหน้าซิลิโคน
ซิลิโคนโมเดล
ขอเสริมอาจารย์
ไม่ถ้าต่อหน้าซิลิโคนกันตรงนี้
ก็เดินจากป้ายรถเมล์เข้าบ้านก็รู้สึกว่าชีวิตมันปลอดภัยอ่ะ
อืม
มันมี ซี ซี ที วี ทุกที่เนาะ
ใช่แล้วมันไม่ต้องมาคอยระวังอย่างบ้านเราแค่เดินไปลานจอดรถอ่ะไม่กล้าเล่นโทรศัพท์เลยนะ
เข้าใจที่แอมพูดคือที่ผมขอแปลเป็นภาษาผมแล้วกันว่า คนของเกาหลีมันมีความกักขระอยู่สูง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ PAVIN Channel นะครับวันนี้เป็นวันที่สามนะฮะที่ผมอยู่ที่กรุงโซลวันนี้บอกเลยว่างานจบหมดละเมื่อวานไปชายแดนไปเยี่ยมท่านคิม <laughs> ที่เกาหลีเหนือแล้วก็รอดตายมาได้พอรอดตายมาได้ปุ๊บวันนี้จะมาทำสวยนะฮะแล้วก็กลับมาบ้านหลังที่สาม <laughs> โรงพยาบาลวิวนะฮะใครที่เคยตามคลิปผมเนี่ยผมมาที่นี่เมื่อเดือนธันวาคมที่แล้วก็แวะมาทำอะไรตรงนี้นิดหน่อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยคลิปนี้อยากจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามนะฮะแล้วก็อาจจะมีทิปสำหรับคนที่อยากมาที่นี่แล้วก็อยากจะมาทำเรื่องศัลยกรรมด้วยเพราะวันนี้เนี่ยเรามีเพื่อนสนิทสองคนนะฮะผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นคนที่ดูแลผมเมื่อผมมาโซลเมื่อครั้งที่แล้วมาทำศัลยกรรมขอเชิญคนแรกเลยขอเชิญตูนครับ สวัสดีครับแอมเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทมากแล้วก็ทำงานด้วยกันก็อุ้ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันแล้วกันว่าทำอะไรบ้างนี่เราอยู่กังนัมใช่ไหมตูน
ใช่ ใช่ค่ะใจกลางกังนัมเลยค่ะ
เอางี้เราเดินไปมะเดินไปคุยกันนะโอเคเอางี้ผมขอถามตูนก่อนแล้วกันหน้าที่ตูนอะไรอ่ะที่นี่อ่ะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ เดิมอะค่ะอาจารย์ตูนอะเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ที่ไทยค่ะแล้วก็ทำทัวร์
อ่า
ทั่วโลกเลยเน้นเกาหลีญี่ปุ่นค่ะแล้วเพื่อนตูนเป็นเพื่อนกับเจ้าของโรงพยาบาลมันก็เลยแบบมีลูกค้าที่แบบอยากมาเที่ยวด้วยอยากมาทำสวยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค โอเค โอเค
เราก็จะดูแลให้หมดเลยตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินจนพามาโรงพยาบาลที่น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าครบวงจรนี่หมายความว่าตูนเนี่ยเอาพูดจริงไม่ได้ทำเรื่องความงามอย่างเดียว
ใช่ ไม่ค่ะใช่
ไม่แต่ว่ารวมแพ็กเกจทั้งหมดคือเรื่องเกี่ยวกับการเป็นเอ่อ
เป็น medical tour ค่ะใช่ใช่ค่ะ
medical tourism อ่า
แล้วที่ไทยเราก็เป็นบริษัททัวร์ถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
โอเคแต่ว่านั่นหมายถึงว่าตูนเนี่ย
ค่ะ
base อยู่ที่เมืองไทย
ที่ไทย
แล้วก็เดินทางไปมาไปมา
ไปมาตลอดเลยค่ะอาจารย์ ถ้าเกิดสมมติเคสที่ลูกค้าต้องมาทำศัลยกรรมหรือให้เราพาไปอ่ะเรื่องของความอุ่นใจความน่าเชื่อถือสำคัญเราก็เลยต้องมาดูแลเอง
เข้าใจเข้าใจแล้วนี่จริงๆก็รู้สึกเกรงใจมากนะเพราะว่าพอรู้ข่าวว่าจะต้องมาโซลนี่นะคือผมรู้รอบนี้ค่อนข้างกระชั้นชิดนะตูนนะ
ค่ะใช่ ค่ะใช
ก็เลยบอ่กตูนว่าเออตูนผมจะมานะผมดันบอกอยู่ไม่ได้อีกไงว่าจะเป็นวันไหนเป๊ะๆแล้วคือเราก็รู้สึกผิดมากเลยเพราะว่ารู้ว่าตูนแบบตารางต้องบินไปบินมาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเลยเป็นหน้าที่เราเนอะแอมเนาะไป
ใช่
โอ๊ย
มาอยู่แล้ว
ส่วนแอมเนี่ยจะเป็นอีกเคสหนึ่งละหมายถึงก็แอมก็ทำงานกับกับตูนช่วยกันแต่แอมเนี่ยจะ
ใช่ค่ะ
base อยู่ที่นี่
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นหน้าที่มันคล้ายๆกันป่าวะหรือว่าต่างกันยังไงอะ
ก็จริงๆหน้าที่คล้ายๆกันก็คือทางนี้ก็คือจะช่วยเรื่องการประสานงานด้วยค่ะ
สมมุติเกิดมีคนอยากปรึกษาเรื่องความงามอย่างเงี้ย
ก็ได้สิใช่
ได้นะเช่นพี่แอมขาพี่แอมว่าคิดว่าหนูทำตรงนี้ดีไหมคะหนูอะไรยังไงอย่างนี้มีคำตอบให้
ก็มีคำตอบให้แนะนำได้ด้วย
ส่วนใหญ่เนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยลูกค้าเป็นหมายถึงลูกค้าคนไทยถูกไหม
ใช่ค่ะเป็นลูกค้าคนไทยเลย
ใช่ค่ะ
จริงๆมาจากทั่วโลกเลยค่ะอาจารย์ลูกค้ามาจากอเมริกาอังกฤษอะไรอย่าง
เรียกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนแนะน
อืมอืมอืม
เงี้ยค่ะยุโรปส่วนใหญ่เราจะดูแลลูกค้าแบบเพื่อนเลย
อันนี้อีฉันขอ confirm
เพราะว่ามันพูดตรงๆเราเป็นห่วงลูกค้านะคือเวลาเขามานอกประเทศแค่นี้มันก็เหงาอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้องถูก
ำแล้วอย่างบาง
ยิ่งมา
ต้อง
เคสอ่ะใช่
ผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่และอีกอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่เคยออกมาต่างประเทศนะเอาจริง
ค่ะ ใช่
ใช
นะ
ใช่บาง
ใช่ไหม
่
เคสมาคนเดียวด้วย
เอ อเออแล้วมันมีอะไรคิดต้องแบบว่าร้อยแปดพันเก้าเลยอ่ะ
ใช่เพราะเราสองคนนะคะอาจารย์ทำทัวร์แล้วเรารู้เลยเวลาเราไปเหนื่อยต่างประเทศแล้วไม่มีใคร
แล้ว
ใช
อ่ะมันรู้สึกยั่งไง
อ่ะผมขอรับประสบการณ์ผมก่อนละกันก่อนที่เราจะปิดตอนนี้นะฮะประสบการณ์ผมก็คือผมมาในครั้งแรกเนี่ยผมไม่รู้จักตูนถ้าตูนจำได้แล้วผมมาทำหูใหญ่มากอลังการมากคือดึงทั้งหน้าเลยอะ
ค่ะ
<laughs> ดึงหน้าจะไปถึงตะตุ่ม <laughs> หมดเลยแล้วตอนนั้นเชื่อตูนกับแอมเชื่อมาว่าเราไม่มีความรู้เลยการทำศัลยกรรมเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันไม่ใช่แค่การขึ้นไปบนเตียงผ่าตัด
หน้าตา
มันเริ่มแต่นาทีแรกเลยอะใช่ป่ะ
ใช่
เออตั้งแต่คำปรึกษาตั้งแต่การดูแลตัวเองตั้งแต่การเดินทางมาที่นี่อะไรเงี้ยคือมันแล้วมันที่ตลกมากเลยคือตูนเนี่ยทักมาหลังไมค์เพราะรู้ว่าผมอยู่โซลตูนก็บอกว่าอาจารย์อาจารย์อยากให้อาจารย์มาทำหน้าเราก็ไม่กล้าพูดหนึ่งแล้วเราแอมเราเป็นบ้าด้วยเราเพื่อนเรามีเพื่อนชื่อตูนเยอะมากอ่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตูนไหน
ใช่ไหม
ตูนไหนเนี่ย
แล้ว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 ฉันก็มึนยา ฉันก็มึนหน้าฉันก็บวมอยู่ตูนไหนวะฉันรู้จักเธอแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่เราตัดบทไปโดยการบอกว่าไม่เป็นไรค่ะคงไม่ทำเพราะว่ามาทำธุระเพราะเราก็ไม่กล้าบอกอีกว่าเราทำหน้าอยู่
ค่ะ จำใช่
จนกระทั่งเมื่อกลับไปแล้วนี่นะเออแล้วเราในสุดเราตัดใจว่าเฮ้ยเราอยากจะมาทำจมูก
ค่ะ
เออเราก็คิดถึงตูนขึ้นมาว่ะอ่ะพูดตรงว่ามันเสี่ยงนิดนึงนะ
ค่ะ
ถูกป่ะเพราะว่าก็
ใช่
ถึงแม้ว่าเราคุยกันสักพักแล้วอ่ะเราก็ยังไม่รู้จักโรงพยาบาลนี้ขณะที่ เจ ดับเบิลยู เนี่ยเอ่ยชื่อก็ได้เพราะว่านั่นเพราะเราไปทำเข้ามาแล้วเหมือนกับแล้วเราก็ค่อนข้าง happy กับผลนั้นเนี่ยแต่
ค่ะ
anyway โอเคเล่ายาวแล้วคนอาจจะเบื่อก็คือว่านั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยไม่ได้มาเจอกับ ตูนแล้วก็ในสุดแล้วผมตัดใจทำจมูก กับวิวโอ้โหบอกเลยเป็นประสบการณ์ที่เลิศ จริงเธอดูจมูกฉัน พอตัดใจมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตูนก็ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะเออไปรับไปส่งสนามบินแล้วยังไม่พอมันมีอู้พาผมไปนู่นไปนี่แอมเนี่ยให้แฟนขับรถพาไปชายแดนเหมือนกัน
อันนี้อันนี้รักเป็นการส่วนตัวรักมาก
เอาเป็นว่าโอเค ตอนสองเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในโรงพยาบาลเลยวิว เราจะเข้าไปคุยกันในนั้นดีกว่า แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็อาจจะคุยเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวทั่วไป แล้วบ่ายนี้เนี่ยผมก็ไปทำอะไรนิดหน่อยอะนะฮะก็
จิ้มจิ้มนิดนึง
จิ้มจิ้มหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินกลับไปโรงแรมกันดีกว่า
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะ ก็คือโอเคนี่ก็เป็นหนึ่งในห้องที่รับปรึกษานะฮะจากลูกคงลูกค้าอ่ะเดี๋ยวถามอ่ะเริ่มจากตูนก่อนละกัน
Consult ใช่ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกค้าคนไทยที่สนใจเรื่องศัลยกรรมเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหน
จริงๆ ตอนนี้มันมันเริ่มมาเป็นสิบปีแล้วแต่ปัจจุบันนะคะอาจารย์คือเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเลยเฉพาะของวิวเองเนี่ยคนไทยอย่างต้องมีอย่างน้อย
อืม อืม
น้อยๆนะคะวันละห้าเคส
ๆห้าห้าเคส
แล้วเราเราก็ต้องคูณไป
ใช่เดือนหนึ่ง
กี่ เดือนหนึ่งกี่วัน
ใช่
ถ้าเป็นของที่เนี่ยเขาจะระบบดูแลชาวต่างชาติแบบสมบูรณ์เลยเพราะฉะนั้นที่นี่จะเหมือน
อ่า อืม
ยู เอ็น เลยค่ะอาจารย์
อืมอืม
มี
ทุก
อืมอืมอืมโรง
มีล่ามทุกภาษา
ภาษา
พยาบาลเนี่ยคือมันมีกี่ชั้นนะ
สิบเก้าค่ะสิบเก้า
อ๋อแต่แล้ว
มีครบทุกแผนกจนถึง
สิบเก้าชั้นตั้งแต่ใต้ดิน
แย่
แผนกฟันใช่ใครก็มาต้องมาถึงต้องมาตรวจร่างกายก่อนเขาจะมีแลบเลยแต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่มันเหมือนอ่า
ใช่ใช่ใช่ อ่า
sensitive นิดนึงเขาต้องการคำรับรองจากหมอเจ้าของ
เพื่อมันชัวร์ๆนี่แหละเคส
ชายก็จะส่งออกไปตรวจข้างนอก
ใช่
ฉันเลยแหละเนี่ยไปกับแอม
ใช่อันนั้นของอาจารย์น่าจะเป็น
โอ้ ปวดใจ
ใช่หัวใจเต้น
นิด
เออ
ผิดจังหวะนิดนึง
นึง
นิดนึงนิดนึง
ที่นี่ก็จะไม่ปล่อยผ่านให้ไปตรวจ
ใช่
เออ
แล้ว
ก่อน
ที่
ก็แต่วันนั้นเราตรวจสามโรงพยาบาลอาจารย์ขา
วันนั้นบอกตรงแอม
เกือบถอดใจแล้วใช่ไหมคะ
คิดนิด เกิดถอดใจแล้วคิดถึงมันวุ่นวายอย่างงี้วะแต่ว่านี่คือมันเลิศตรงไหนตรงที่ว่าถ้าเขาไม่ชัวร์เนี่ยเขาก็ไม่ทำ
ใช่
คือผมจะได้มาตรวจที่นี่พอตรวจที่นี่ปุ๊บเนี่ยหัวใจเรามัน irregular นิดนึงอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยวันรุ่งขึ้นหัวเราตื่นกันแต่เช้าเลยไปคลินิก
ค่ะ ใช่อีกที่อีกที่หนึ่ง
เออแล้วก็เอาผลกลับมาหมอก็ยังยังอ่ะแล้วในสุดแล้วตอนเราไปโรงพยาบาลแบบ
ใช่ใช่
properly
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะจนกระทั่งหมอบอกว่าโอเคแต่โอเคมันก็กลับไปเรื่องเกี่ยวกับคนไทยที่มาเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะติดต่ออย่างอย่างที่เราพูดกันในคลิปแรกนะฮะเป็นแพ็กเกจแล้วก็เราก็รับผิดชอบเมื่อเขามาถึงที่นี่
ใช่ เราจะดูแลเราเป็นบริษัททัวร์เพราะฉะนั้นเราดูแลตั้งแต่ที่ไทยเลยตั้งแต่ทำ เค อี ที เอ ทำวีซ่าจองตั๋วจนมาถึงที่นี่มีล่ามมีอะไรให้
อืม
มีรถรับส่ง
เอสเสร็จ
อืมศัลยกรรมทุกวันนี้เนี่ยที่มันเฟื่องฟูเนี่ยมันเนื่องจากมันขยายฐานออกไปจากกลุ่มที่เป็นผู้หญิงที่อายุมากนิดนึงที่รู้เริ่มรู้สึกกังวลใจว่าเออเราเรามีเริ่มมีอายุใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ละฐานมันเปลี่ยนไปละ
ใช่ เริ่ม ใช่ใช่ มันไม่ใช่เลยตั้งแต่สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนเลยอะค่ะการศัลยกรรมคือตั้งแต่แบบคนอายุมากสี่สิบห้าขึ้น
อืมอืม
ใช่
ตาตกหนังตาตก
อืมอืม
มา lifting มาอะไรแต่พอปัจจุบันนะคะอย่างคนเกาหลีเนี่ยสิบห้าก็ทำตาแล้ว
อืม
แต่ว่าตาเขาจะไม่ได้แบบกรีดเนาะพี่ตูนเนาะใช่เขาจะ
ใช่
อืม
เป็นการแบบเย็บจุดอะไรแบบเนี้ย
คือกลายเป็นว่า ความคิดมันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าถ้าเรารอมันจนอายุเยอะๆหน้าเหี่ยวมากๆ
อืม
มันแก้ไขยากขึ้น
เนี่ยมันแก้ไขไม่ได้แล้วเที่ยวนี้ต้องทำ
ใช่
แม่เกรงฉันหรือเปล่า
ของฝั่งเกาหลีเขามีความเชื่อว่าค่อยๆทำทีละนิดทีละนิด
ใช่
อ่า
ให้เป็นธรรมชาติ
ซึ่ง
สวยขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ
จริงๆมันก็รวมเรื่อง wellness ไปด้วยนะคะอาจารย์ใช
เย็บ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 ่เย็บอ่ะกลับมาที่ตูนนิดนึง
ค่ะ
ที่ popular ที่สุดเลยเนี่ยที่คนทำมาทำเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงกลุ่มอายุนะเอาแบบว่าที่มาถามมามาปรึกษาตัวอะไรที่มัน popular ที่สุด
ณตอนนี้สามอย่างเท่ากันเลยค่ะอาจารย์ตาจมูกโครงหน้าเมื่อก่อนถ้าคนไทยทำอะไรในหน้าก่อนเนี่ยจะต้องจมูกก่อนเป็นอันดับแรกแต่ว่าถ้าเราทำความเข้าใจจริงๆฝั่งเกาหลีอ่ะเขาจะอธิบายแล้วเข้าใจว่าใบหน้าเราคือโครงหน้า
อ่า อืม
สำคัญที่สุดถ้าโครงหน้าเราออกมาได้รูปอะตากับจมูกมันก็
เอาไปอ่าเป็นส่วนเสริมอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ ใช่
age group อันไหนมามากที่สุดจากคนไทย
ยี่สิบถึงสามสิบ
ใช่ค่ะไม่ถึงสี่สิบค่ะ
ค่ะไม่ถึงสี่สิบ
อืมข้อนี้มหัศจรรย์มากนะ
เพราะความสวยมันรอไม่ได้
ผู้หญิงห้ามจะสวย
ใช่ ค่ะ
ตุ๊ดแบบฉันห้ามจะสวยจริงไหมที่บอกว่าอุ้ยตายแล้วเธอต้องหิ้วเงินถุงเงินถังมาทำอ่ะ มันแพงขนาดนั้นหรือเปล่า
ถ้าเอาจริงๆแล้วคนไทยเข้าใจว่าศัลยกรรมที่เกาหลีอะแพงมากๆแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองถึงเรื่องเทคนิคนะคะถ้าเทคนิคเดียวกันกับเมืองไทยเช่นจมูกเป็นการ
อ่า
open ก็จะราคาเดียวกัน
อืมอืม
แถมถูกกว่าด้วยอันนี้พูดตรง
อืมอืมอืม
แล้วก็อย่างที่ไทยที่แพงๆ คือเขาก็จะมีเทคนิคที่อย่างที่พี่ตูนบอกใช่ไหมแล้วก็ประสบการณ์ของหมอไงใช่ไหมหมอคนไหนดังหมอคนไหนเก่งราคาก็จะยิ่ง
อืมอืมอืม สมมติว่ามีคนติดต่อตูนแล้วก็ติดต่อแอมมาด้วยเนี่ยคือแน่นอนมันมันมันก็เป็นราคาอีกราคาหนึ่งที่บอกอีกราคาหนึ่งไม่ใช่แพงคนอื่นนะถูกไหม
เป็นราคาโรงพยาบาล
ๆใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นราคาแล้วก็เราราคาคนไทยเอาพูดงี้ละกันแล้วก็ก็เป็นราคาที่ต่อรองได้
นั่นแหละ ค่ะ
ใช่
ประสบการณ์ที่ผมทำเนี่ยก็คือผ่านมาครั้งแรกปุ๊บมันไม่กลัวแล้วอะคืออันนี้บอกบอกน้องๆก่อนเลยว่าถ้าสมคนสนใจอยากทำแล้วเรื่องกลัวความเจ็บเนี่ยดิฉันเนี่ยขอสาบานต่อหน้าแอร์ นะคะว่า <laughs> มันไม่เจ็บ
ต่อหน้าซิลิโคน
จริงอัน <laughs> อันนี้
ต่อหน้าซิลิโคน
ซิลิโคนโมติว่า
ขอเสริมอาจารย์
ไม่ถ้าต่อหน้าซิลิโคนกันตรงนี้
อันนี้ขอเสริมอาจารย์นิดนึงเลยการที่เราไม่เจ็บเนี่ยคือเครื่องมือมันต้องดีมากๆอันนี้แบบพูดแล้วมันเหมือนน่ากลัวนะก็เหมือนมีดอะมันต้องคมแบบสับอะไรแล้ว
ใช่เทคนิคแล้วก็เทคนิคใช่
ใช่
ขาดอะ
ใช่
ที่ทำจมูกขึ้นมาคือหนึ่งสองสาม เธอแล้วแบบสองชั่วโมงตื่นมานะฉัน
ตื่นมามีจมูกเลย
ใช
ฉันสวยเลยแล้วก็แล้วรอบนั้นมันไม่บวมไม่บรูซเลยนี่ผมจำได้นะเฉาะสี่โมงเย็น
่
ค่ะ
นะผมออกมาประมาณหกโมงนะฮะแล้วก็แล้วดีมากเลยคือโรงพยาบาลก็ให้ให้ผมนอนพักก่อนนิดนึงเพื่อให้
อ่า
make sure ว่าทุกอย่างมันโอเคอ่ะผมก็นอนพักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็จำได้ก็ออกจากออกตรงห้องผ่าตัดเลยเธอลูกสาวเขามาจิกฉันออกไปช้อปปิ้ง
ค่ะ
<laughs> คือนี่นี่เขาจะไม่ให้ฉันพักเลยใช่ไหมแล้วก็แล้วเราออกไปได้จริงๆเนี่ยตอน
ต้องไปเดิน ใช่
ใช่
สุดท้ายล่ะตอนที่เราจะปิดตอนนี้นะฮะ เอ๊ะตูนอยู่จะไปเปิดสาขาเมืองไทยหรืออะไรหรือว่าอยู่มีธุรกิจร่วมอะไรที่นี่อะไรหรือเปล่าอ้าวนี่ช่วงขายช่วงขาย
อ่า ก็คือจริงๆแล้วอ่ะโรงพยาบาลที่เกาหลีอะดีๆเยอะแยะเลยอันนี้ตุนพูดแบบเป็นกลางเลยนะแต่ความสวยกับความปลอดภัยอ่ะ
อ่า อืม
มันต้องคู่กันเลยสวยอย่างเดียวไม่ได้อันนี้ที่ตุนเลือกแบบเป็น
อืม อืม
partner อะไรกับที่เนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยปลอดภัยจริงๆแล้วก็มีสิบเก้าชั้นอย่างที่อาจารย์เห็น
อ่าอ่าอ่า
เราก็เลย อยากไปเปิดที่ไทยเพื่อที่จะดูแลลูกค้าไทยอะได้มากขึ้น
ที่เป็น
เช่น after care หรือ
after care
ให้ดีกว่าเดิม
ว่า ใช่ให้ดีกว่าเดิมหรือเช่นก่อนจะมาเนี่ยบางทีเราต้องมาเลยแล้วค่อยมาตรวจร่างกายอันนี้เราไปพบหมออะไรก่อนแต่เป็นหมอที่นู่นก็จะเป็นหมอไทยแต่ผ่าตัดทุกเคสก็ต้อง
ใช่ค่ะ ส่งมาที่
มาที่นี่
นี่พูดถึงแล้วกลายว่าตูนก็เป็นหนึ่งใน partner
แต่ตูน่าจะเป็นฝั่งไทยต่อไปนี้ใช่
ฝั่งไทยเป็น partner ฝั่งไทย
ใช่
ตายแล้วฉันจะมีเพื่อนรุ่นน้องสองคนที่รวย
โอ้โหสาธุค่ะอาจารย์
สาธุนะสาธุนะสาธุนะ จะมีคำแนะนำอะไรไหมสำหรับน้องคนไทยที่อยากจะมาทำที่นี่ เขาต้องคิดอะไรเป็นอย่างแรก เขาต้องเตรียมอะไรเป็นอย่างแรก
เบื้องต้นต้องหาข้อมูลก่อน ก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีความรู้ อย่างที่บอกประสบการณ์โรงพยาบาลก็สำคัญนะ อย่างที่เนี่ยค่ะเขาก็ สิบเก้า ปีไม่มีอุบัติเหตุ แล้วก็หาคนที่ไว้ใจได้
อืม
อ่าเพื่อนกันพามาด้วยกันก็ได้
อืมอืมอืมสมมุตินะผมต้องทำอะไรอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะ
นะคะประมาณนี้ ค่ะ
ผมอาจจะมาได้ตัวคนเดียวได้ละเพราะเพราะผมผ่านสนามรบมาละ
ใช่ใช่ ค่ะ
แต่เราเข้าใจว่าน้องเนี่ยที่สมมติจะไปทำกันครั้งแรกแล้วโดยเฉพาะเธอยังไม่เคยออกเดินทางต่างประเทศเอออันนี้อันนี้
ค่ะ ทางต่างประเทศใช่ใช่
เราเข้าใจได้ว่ามันอาจจะลำบากนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเออยืนยันว่าน้องสองคนนี้เนี่ยทั้งแอมและก็ทั้งตูนเนี่ยดูแลอย่างดีมากๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อผมได้มารู้จักตูนที่เราคุยกันหลังไมค์แล้วตูนบอกว่าตูนทำอยู่สองที่ก็คือทำกับวิวกับทำที่
โรงพยาบาล Dream Plastic Surgery
Dream นะฮะเออรีบไป search ก่อนเลย มีคนตายไหมวะ <laughs> ตูนเป็นใครมันจะหลอยจะไม่ตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมา no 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 ไม่มีเลย
ค่ะ
สองที่เนี้ยที่ตุนเลือกทำงานด้วยอะค่ะจริงๆมันมีที่ดีกว่านี้ก็มีเหมือนกันแต่คำว่าไม่มีอุบัติเหตุอะค่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องโอ้โหหมอเก่งกว่าคนอื่นๆแต่มันเป็นเรื่องของระบบที่เขาอะตั้งกฎไว้เลยว่าต้องระวังเช่นอะไรที่มันอันตรายเกินไปเขาจะปฏิเสธลูกค้าไม่ใช่ว่าแบบอะไรก็ได้ได้ได้
อืมอืม อืม อืมอืม
ก็อย่างง่ายๆอย่างเคสอาจารย์เนี่ยถ้าสมมติว่าแบบตรวจตรวจแล้วเจอว่าแบบผ่าไม่ได้อ่ะคุณหมอก็ไม่ผ่าเลือก
เพื่อ อ่าใช่ มาไม่ผ่านอืม
อืม
เลือกที่จะไม่ผ่าดีกว่าอย่าง
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ล่าสุดก็มีของหนูเนาะที่เป็นเคสลูกค้าที่เป็นไทรอยด์
อาใช่ๆไทรอยด์นิดเดียวเองค่ะก็ไม่ได้ต้องตรวจ
ใช่ก็ตรวจตรวจสามที่เหมือนกันใช่เราเลยอยากจะเปิดที่ไทยไงตรวจมาก่อนที่ไทยเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
ตอนสุดท้ายเราจะมาคุยกันคือทำออกมาแล้วมันไม่ใช่อย่างที่คิด ใครจะช่วยฉัน ใครจะแก้ปัญหายังไง
ค่ะ
รับผิดชอบยังไง
ค่ะ
ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นหมายถึงว่า
กับเคสเรา
กับเคสเราหรือไม่ก็การผ่าตัดมันจบไปแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วมันถ้ามันไม่ใช่มันแก้อะไรยังไงเนี่ยมันไม่เหมือนกับทำงานบริษัท
ค่ะ ค่ะ
ใช
ทั่วไปอ่ะ
่ๆ
ใช่ไหมฮะ ก็เดี๋ยวเราเก็บไว้คุยกันตอนนั้นดีกว่านะครับโอ้โหนี่ไม่เหมือนอยู่ในร้านกาแฟ นี่เหมือนอยู่คฤหาสน์ของตูน
โอ้โฮ
ขอบคุณมากนี่คือที่เรามาเนี่ยนะคืออยู่แถวบ้านแอม ซึ่งก็เป็นย่านไฮโซ
เขาเขาเรียกว่าย่านสถานทูต
ย่านสถานทูต ย่าน
ย่านฮันนัมดง
ฮันนัมดง
คือทางเส้นตรงเนี้ยก็จะมีทุกสถานทูตเลย
ก็เนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จเนี่ยจะแวะไปสถานทูตไทย จะไปสวัสดีท่านทูตนิดนึงนะ มาขอทำพาสปอร์ตครับรัฐบาลเผด็จการยึด ไม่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 ก็คือย่านนี้ผมไม่เคยมา ก็ดีที่แอมพามา แล้วก็ร้านนี้ก็เป็นร้านน่ารักมาก เอาล่ะ เรามาอยู่กันช่วงสุดท้ายว่าก่อนที่จะคุยกันเนี่ยต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะโรงพยาบาลวิว นะฮะที่ดูแลผมเป็นอย่างดีครั้งที่แล้ว แล้วก็สองท่านนี้แน่นอนนะฮะจริงๆคุยไปกินไปก็ได้นะ
ได้
เจอปัญหาอะไรหนักๆมาในระหว่างการทำงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกค้า
คือถ้าเป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกันกับลูกค้าไม่ค่อยมี เพราะว่าตูนกับ แอมหรือว่าโรงพยาบาลอ่ะจะเป็นอะไรที่พูดตรงๆทำได้ไม่ได้สวยไม่สวยทำได้น้อยทำได้เยอะ
เคลียร์ อืม
แต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือการที่ความสวยของแต่ละคนมาตรฐานไม่เท่ากัน
อ่า
เช่นประเมินไว้ว่าอยากได้จมูกทรงนี้แบบนี้แต่พอเข้ากับหน้าเราอ่ะมันอาจจะถ้าเรายกแต่จมูกออกมาค่ะอาจารย์มันอาจจะใช่ทรงเดียวกัน แต่พอมันมาอยู่ที่หน้าเรามันอาจจะไม่เหมือน
อืม
ด้วยองค์ประกอบตาเราโครงหน้าเราอาจจะแบบ ไม่รับกับจมูกที่เราอยากได้แบบนี้
อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมาก คือหมายถึงแม้แต่ตอนที่ผมมามาคุยกับทั้งสองคนเนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับ expectation ความคาดหวัง
ใช่ ใช่
ทั้งสองคนเนี่ยก็จะบอกเลยว่ามันออกมาจะเป็นแค่นี้นะ คือไม่ได้บอกว่าออกจะออกเป็นแบบนั้น
ใช่
คือนี่คือสิ่งที่คุณควรจะคาดหวังไว้เท่านั้นซึ่งผมผมว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะคือมันนอกจากเป็นเรื่องเกี่ยวกับ honest แล้วเนี่ยความซื่อสัตย์กับลูกค้า แต่มันจะไม่มีปัญหาอะไรเหรอเช่นแบบทำมาพี่หนูไม่ชอบมันก็ใช่นะที่พี่บอกหนูว่าแต่จมูกมันหนูไม่ชอบอ่ะ
แบบจากใจเลยนะคะอาจารย์คือแรกๆยังไม่ครบหกเดือนอะมีทุกคนค่ะอาจารย์ตูนกับแอมหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลจะต้องเป็นนักจิตวิทยาหรืออะไรไปในตัว
ว้ายทำไมเราไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยอ่ะ
บางคนอะบวมมากกว่าปกติ
อ่า
หรือบางคนอ่าใช่หรือจมูกบางหรือเรียกระยะเวลาของการศัลยกรรมอะส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณถ้าเคสทั่วไปเลยก็คือหกเดือนพอ
เคสแก้ไงคะส่วนใหญ่เคสแก้
อ่า
หกเดือนขึ้นมาจริงๆอะโอเคเขาทุกอย่างเข้าที่แล้วเขาจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า โอเคมันเข้ากับเขาแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะตูนกับแอมจะให้ความมั่นใจตลอดว่าถ้ามันมีปัญหามันมันเกิดจากการเช่นจมูกกลัวจมูกทะลุถ้ามันทะลุกลับมาเลยโรงพยาบาลรับผิด
อืม อืม
รับผิดชอบ
ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมพูดตรงนะคือในมุมมองของคนที่เป็นลูกค้าหรือเป็นคนไข้นะเออเขาก็อาจจะมีสิทธิ์ในการกังวลใจอ่ะ
ใช
แต่ว่าเราก็ต้องบอกลูกค้าเลยอย่างตั้งแต่ในห้อง
่
consult คุณหมอก็จะบอกเลยว่าจะทำให้เท่ากันมากที่สุดความสมมาตรของหน้าเราอะต่อให้เรามาแก้ไขแล้วมันก็จะไม่เท่ากันร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เช่นจมูกอะค่ะอาจารย์คุณหมอทำให้ตรงแล้วแต่ทีนี้ถ้าใบหน้าเราไม่สมมาตร
ค่ะ ใช่
เวลาทำจมูกออกมาอาจจะดูไม่ตรงก็ได้
เพราะหน้าเราไม่ไม่เท่ากันไม่ balance กัน
อ่ะอีกอันนึงที่เห็นชัดค่ะอาจารย์ก็คือหน้าอก
อ่า
คนที่หน้าอกไม่เท่ากันคุณหมอที่นี่ก็จะใช้วิธีใส่ซิลิโคนสองข้างคนละเบอร์
อ่า
เพื่อจะทำให้เท่ากันมากที่สุดแต่มันไม่มีอะไรในโลกที่แบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
อ่า อืมอืมอืมพูดถึงนี่เธอความรับผิดชอบของสองคนนี้ก็อืมก็เอาเรื่องอยู่นะ เพราะอย่างที่อย่างที่ตูนบอกมันต้องมีจิตวิทยาในการพูดด้วยนะ
ใช่ใช่เอาจริงๆตอบลูกค้าเกือบยี่สิบสี่เลยนะเพราะว่าลูกค้าเราไม่ได้มาแค่จากไทยด้วยเวลาทำโซนที่มันไม่เท่ากันจากยุโรปก็มีจากอเมริกาจากออสก็มีจากญี่ปุ่นมีมีทุกที่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่
จะพูดทิ้งท้ายอะไรไหมก่อนที่เราจะข้ามไปเรื่องเกี่ยวกับจุกจิกจุกจิก
ก็คือตอนนี้ก็คือถ้าวิวไปเปิดที่ไทยอะค่ะอาจารย์ก็อยากให้แบบ
อ่า
คนไทยสบายใจว่าถ้ามาทำที่วิวหรือที่เกาหลีโรงพยาบาลอื่นก็ได้นะคะกลับไปเนี่ยเรายินดี after care ให้เช่นตัดไหมมาจากโรงพยาบาลอื่นมาตัดไหมกับเราเราก็ไม่ว่าเพราะว่าต้องเข้าใจว่าบางทีไปตัดไหมกับหมอที่ไทยอะไม่ใช่หมอที่ไทยไม่ไม่ดีหมอที่ไทยดีมากแต่บางทีเทคนิคมันคนละอย่างกัน
ก็ได้
ใช่
เท่านั้นเอง
อืมอืม
ใช่แล้วก็ฝากถึงคนไทยที่อยากมาทำศัลยกรรมก็คือทุกที่ในเกาหลีมีทั้งดีไม่ดี เพราะฉะนั้นให้คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ศึกษาข้อมูลแต่ละโรงพยาบาลเยอะ
ก็พี่ตูนพูดไปเกือบหมดแล้ว
พูดมาหมดแล้ว สมมติว่าคนมาทำศัลยกรรมที่วิวที่โซลมันเกิด complication
ๆค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นก็ไปหาที่ตูนได้สิ
ได้ค่ะ เช่นตัดไหมมันมีเคยมีเคสที่ ลูกค้าทำจมูกแล้วตัดไหมที่ไทยทีนี้เทคนิคของเกาหลีอะมันจะมีการลองแล้วแต่แล้วแต่คนนะคะจะมีการลองแปะซิลิโคนเพจไว้ที่ปลายจมูกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการสื่อสารกับฝั่งหมอที่เกาหลีก็อาจจะไปดึงออก
แต่เทคนิคคุณหมอ ค่ะ
หรืออะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาล่ะไม่เอาละพอละเรื่องนี้แล้วตายละช่วยขายได้ไม่รู้กี่รายแล้วนะเนี่ย
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอ่อยินดีมากยินดีมากแอมอยู่ที่นี่แล้วมาอยู่นานหรือยัง
ใช่ค่ะ เอ่อจริงๆเมื่อก่อนก็ไปไปมาๆอย่างเงี้ยมาประมาณเกือบสิบห้าปีแล้วเพราะเมื่อก่อนเราทำทัวร์ด้วยเนาะใช่สมัย
ถั่ว ใช่
อืม
สิบกว่าปีก่อนอ่ะคือคนไทยมาเที่ยวเกาหลีเยอะมากเพราะอะไรเพราะซีรีส์เกาหลี
ใช่
ใช่แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยค่ะช่วงโควิดก็ย้ายตามสามีอ่
อ่า
อืม
า
สามีเจอสามีนางแล้วสามีนางเป็น British นะ
<laughs> ย้ายตามสามีมาทำงานที่นี่ค่ะ
เอ อ ก็ถือว่าเป็น resident ของโซลแล้วชอบโซลมา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ชอบนะ ชอบมาก
นี่ไม่ได้กัดฟันพูดนะ
ไม่จริงๆชอบจริงๆก็คือว่าหนึ่งความปลอดภัยอ่ะมันสูงมากอย่างบางทีเรากลับบ้านดึกแอมก็นั่งรถบัสกลับบ้านนะ
อืม อืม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 
นั่งรถเมล์อะค่ะอาจารย์ นะนั่งกลับบ้านแล้วก็เดินจากบ้านรถเมล์เข้าบ้านก็รู้สึกว่าชีวิตมันปลอดภัยอ่ะ
อืม
มันมี ซี ซี ที วี ทุกที่เนาะ
ใช่แล้วมันไม่ต้องมาคอยระวังอย่างบ้านเราแค่เดินไปลานจอดรถอ่ะไม่กล้าเล่นโทรศัพท์เลยนะ
อืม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 
แต่อันเนี้ยคือเดินระหว่างทางเล่นโทรศัพท์จุ๊กจิ๊กจิ๊กไปรู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตปลอดภัย
มันได้เอาล่ะมีเรื่องอะไรบ้างที่ไม่ชอบ
จะเป็นเรื่องวัฒนธรรม
อา
ใช่เรื่องวัฒนธรรม่บางวัฒนธรรมคือด้วยความที่เราเนี่ยวัฒนธรรมไทยเนาะใช่ไหมคะคนไทยความรู้สึกแอมคนไทยคือค่อนข้างที่จะสุภาพมากกว่า
อันนี้อันนี้รู้เลยว่าแอมจะพูดอะไรที่พูดเนี่ยคือไม่ใช่เราไม่ชอบเกาหลีนะคือผมชอบเกาหลีแต่ว่าแต่แต่เข้าใจที่แอมพูดคือที่ผมขอแปลเป็นภาษาผมแล้วกันว่าคนของเกาหลีมันมีความกักขระอยู่ส่วนหนึ่งอันนี้พูด
ค่ะ
จริงค่ะ
ตรงๆอยู่อาจจะ very diplomatic แต่ว่าเราไม่ต้อง diplomatic คือ เราอาจจะพูดลำบากเพราะมันก็อาจจะเป็น nature ของคนเกาหลีอ่ะเขาเขาเป็นแบบนี้อ่ะเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ที่เหลือเนี่ยอยู่ happy
happy
ไปภาษาอันสุดท้ายของอยู่ภาษา
ภาษาได้เพราะว่า
ไม่ยากหรอ
ก็ยากแหละแต่ว่าต้องมาเรียนไงประเทศเนี้ยเขาดีมากนะคือแบบถ้าใครที่มีวีซ่าเขาจะมีอ่าคอร์สเรียนภาษาฟรีเลิศเลิศตรงนี้ใช่
อืม ฟรี อ่าอ่า มันส่วนใหญ่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะไม่ใช่ประเทศกะโหลกกะโหลกกะลานะ
จริงๆอยากให้อ่ะบ้านเราเขามีมีมีสอนเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีแล้วมีแล้วเพราะด้วยเหตุที่การที่ตลาดของเกาหลีมันกว้างมากมันเปิดกว้างมากแล้วคนไทยสนใจมากมันก็มีในหลายๆมหาลัยเนี่ยเริ่มสอนภาษาเกาหลีเป็นเป็นเป็นวิชาเสริมแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่หนูเห็นหลังๆเด็กไทยเนี่ยเขาจะมาเรียนแบบ เรียนเต้นนะ
อ่า
อ่
เรียน
ใช
าดีดีดี
เรียน่ เรียนอ่านแผ่นเรียนอะไรเงี้ยเยอะมากโซนย่านกังนัมเนี่ยเยอะมากค่ะ
เย่ดีดีดี ดีดีผมชอบมากชอบมากคือเราไม่ควรเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนในประเทศมันตะวันตกอย่างเดียวใช่ไหมจริงๆประเทศอย่างพวกนี้มัน
ค่ะ ค่ะ
offer อะไรก็ไม่แพ้ตะวันตกฮะจะอยู่นานแค่ไหนงานของสามีเป็นงานถาวรหรือว่าเป็นงานแบบว่าแค่ contract แล้วต้อง move on
เป็น contract ค่ะเป็น contract
เพราะฉันอาจจะมีสิทธิ์ที่จะ move on
ก็มีสิทธิ์แต่ว่าคือด้วยความที่เขาชอบที่นี่ด้วยเนาะแล้วก็คือเหมือนประมาณว่าคนคนที่ทีมเขาก็ชอบเขาด้วยก็อาจจะต่อ
ก็อาจจะอยู่ต่อ อ่า
contract ให้ไปเรื่อยๆเรื่อย
โอเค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  ตูน
ค่ะ
อันนี้ตูนตูนอาจจะอาจจะต่างไปนิดหนึ่งเพราะตูนมามาไปไปตูนชอบโซลมาแต่อันนี้ไม่พูดเรื่องงานแล้วนะ
ค่ะ ใช่ คือทำทัวร์มา ยี่สิบปีแล้วจริงๆไม่ไม่เคยชอบเกาหลีเลย
อืม
ปัญหาคือลูกๆสามคนเขาติด เคป๊อป
ๆอืม
เขาเริ่มจากการเขาขอเรียนภาษาเกาหลี
เด็กรุ่นใหม่
อืม
พอเขาเรียนเราก็บอกเออปล่อยเขาเรียนแล้วเขาสอบชิงทุนมาเรียนที่นี่ได้
อืม
ทำให้เรามีโอกาสแบบเออมองฝั่งนี้ลึกขึ้น
อืม
แล้วประกอบกับแบบดวงหรืออะไรก็ไม่รู้อะค่ะที่แบบว่าเพื่อนเสนองานให้แบบลองเข้ามาคุยไหมกับอ่าเป็นเพื่อนกับหมอเจ้าของโรงพยาบาลเริ่มมารักเกาหลีเนี่ยเนื่องจากพอลูกอะมาได้ทุนใช่ไหมคะได้มาอยู่กับคนเกาหลีเออได้รู้จักคนเขาจริงๆว่าจริงๆอะภายนอกเขาเป็นอย่างนั้นนะแต่ลึกๆเขาว่าใจดี
แบบนั้นอืม nice อ่า
ก็เลยอ่ะเป็นเปิดใจพอเริ่มทำงานที่นี่ไปก็โอเครักที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมเป็นไปได้ไหมที่โอกาสของการที่ตูนจะกลับมาเกาหลีอาจจะน้อยลงเพราะว่าต้องไปเอ่อจัดการกับธุรกิจที่เมืองไทยมากขึ้น
อ่ามีโอกาสค่ะแต่ว่ายังไงก็คืองานตัวเนี้ยก็อย่างที่บอกอาจารย์ไปคลิปที่แล้วเนาะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อใจแล้วก็การดูแลกันที่แบบต้องใกล้ชิดจริงๆเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่ว่าจะ
นะ
มาแค่ระยะสั้นๆมาแค่วันสองวันเพื่อพาลูกค้าเข้าห้องผ่าตัดก็ต้องมา
ก็ อ่ะอืม
แล้วก็บินกลับ
โอ้โหน้ำตาจะไหลนี่เออแอบคุยกับคุยกับนางนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อเพียงแต่ว่าเพราะว่าต้องมาเจอผมวันนี้เลยต้องแล้วเนี่ยเดี๋ยวตูนก็ต้องออกเย็นนี้ละโอ้เราพูดอย่างนี้เรารู้สึกไม่แบบว่าแต่แล้วนี่เราแบบว่าเราเป็นคนถ่วงโปรแกรมเขาเอาไว้
มา
ไม่เลยเพราะว่าอยากเจออาจารย์มาก
เต็มเต็มใจ
เอาละฮะก็ผมคิดว่าเอ่อคลิปนี้จริงๆเนี่ยนอกเหนือไปจากการพูดถึงโรงพยาบาลวิวนะฮะนี่เป็นการบทสนทนากับเพื่อนสองคนที่ไม่รู้ผมถือว่าผมสนิทในจุดหนึ่งอะนะแล้วก็เอ่อให้ความดูแลช่วยเหลือผมเนี่ยเอ่อ ในการมาโซลอย่างน้อยสองครั้งละนะฮะแล้วก็เชื่อว่าคงจะช่วยเหลือผมในอนาคตอีก
แน่นอนค่ะ
นะฮะก็ดีใจมากที่ได้เจอทั้งแอมได้เจอทั้งตูนนะฮะแต่คราวนี้
ค่ะ ค่ะ
ใครสนใจที่จะ อยากทำศัลยกรรมอ่ะไม่ใช่ก็รวมอ่ะพูดเป็นแพ็กเกจดีกว่า
ได
อย่าพูดแค่เรื่องศัลยกรรมเลยนะฮะ
้
ทัวร์ด้วย
เป็นเป็นทัวร์ด้วยนะฮะ
ทัวร์เที่ยว
ทั่วโลกเลยนะ
จริงๆจริงๆเออนี่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลยนะแต่ว่าอันนี้เอาไว้ไปคุยกันหลังไมค์ หมายความว่าคนสนใจที่มันเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เป็น medical tourism หรือจะเป็นแค่ศัลยกรรมอย่างเดียวอะไร whatever เนี่ยติดต่อสองคนนี้ได้ติดต่อตูนได้ติดต่อแอมได้นะฮะขอเอาความสวยของผมเป็นการันตีเป็นตัวประกันว่าคุณจะไม่ผิดหวังติดต่อทั้งกับทั้งตูนและแอมจะดูแลทุกคนอย่างดีถ้างั้นวันนี้เนี่ยเราสามคนเนี่ยขอบอกลาจากกรุงโซลนะฮะแล้วเราคงจะกลับมาเจอกันอีกแน่นอนนะฮะก็สามคนขอบอกลาจากกรุงโซลบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จริงๆผมรู้จักผมรู้จักกับตูนก่อนนะ
ค่ะ
เออแล้วก็หลังจากนั้นก็มารู้จักกับแอมก็ เดี๋ยวก่อนนะเราต้องระวังไม่ให้ถูกรถชน
ระวังรถใช่ ไปเลยค่ะอาจารย์
อ่ะถามตูนก่อนแล้วกันนะครับว่า
ได้
โอ้ยห้องนี้เคยเข้ามาก่อนน่ะคือจริงๆมันเป็นความฝันนะตอนก่อนทำโอ้ยจะ
ใช่ค่ะ
sorry เอาใหม่ เออห้องที่เราเข้ามาก่อนนั้นเนี่ย โอ้โหนี่ไม่เหมือนอยู่ในนี่ไม่เหมือนอยู่ใน ร้านกาแฟ อันนี้ไม่พูดเรื่องงานแล้วนะ ไลฟ์สไตล์
เอาเอาเอาแบบจริงๆเลยนะคะ
เอออุ้ยตาย
คือทำ
มีมีไหม
โอเคคือทำทัวร์มา
ผมขอแนะนำแขกเอ่อของเราในวันนี้นะฮะคุณโจนะฮะชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรคำว่าทีมเศรษฐกิจของก้าวไกลเนี่ยมันมี mission ยังไงอยู่มีมุมมองยังไงต่อการเมืองไทยและสมมติสมมตินิดนึงว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ยก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะ
ครับ อืม
ทีมเศรษฐกิจต้องทำอะไรบ้าง
ต้องเรียนว่าจบมาทางด้านวิศวะคอมพิวเตอร์ แล้วก็เรียนตรีโทเอกมาเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับวิศวะคอมพิวเตอร์มาตลอดนะครับ แล้วก็เป็นสาย tech ที่ก็มาทำงานใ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 นภาคการเงินการธนาคารมานะครับ ผมก็จะเอา ความรู้ประสบการณ์ต่างๆ ตรงนี้นะครับ มาใช้ในการ transform เศรษฐกิจไทยนะครับ deliver อะไรให้ประชาชนเห็นในร้อยวันแรกนะครับ
เดี๋ยวก่อนตอนนั้นคือเดี๋ยวก่อนตอนโจตอนนั้นคือยังคิดว่าเราจะได้มีโอกาสตั้งรัฐบาลใช่ปะ
เรา <laughs>
Digital Wallet เนี่ย โอ้มันแบบเป็นที่พูดกันมากนะฮะในโซเชียลมีเดียแล้วก็กลุ่มไหนได้กลุ่มไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออผมเพิ่งเขียนเล่นใน Facebook เมื่อวันก่อนนะโจคือคนได้ สองหมื่นห้าพัน up เนี่ยกลายเป็นไม่ได้ละตายละค่ะนี่คนคนได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน กลายเป็นคนรวยแล้วเหรอเออตลกมากเลยแต่เอาเป็นว่าเออคำถามสองสองข้อของโจตอนนี้คือข้อหนึ่งเนี่ยคือเอ่อจะพูดเรื่อง
ครับ อืม
Digital Wallet ของรัฐบาลเลยก็ได้นะฮะเจาะลงไปเลยและที่สองเนี่ยอยากให้มองภาพกว้างๆนิดนึงว่าประเมินผลการทำงานของรัฐบาลทางด้านเศรษฐกิจสามเดือนแรกเป็นยังไง
ครับ ได้ครับก็คือถ้าหากพูดถึงเรื่องของ Digital Wallet